สวัสดีครับ มื้อนี้เสนอเมนูอ่อมต่อนะครับ นี่ครับ ต่อเพิ่งได้มาใหม่ๆ เลยครับ อีกแล้วนะครับ เมนูต่อครับ ต่อหลายครับช่วงนี้ นี่ครับ ได้ส่ำนี้เนาะครับ นี่ ฮังบ่ใหญ่เนาะครับ นี่ได้แค่นี้ครับมื้อนี้ นี่สิอ่อมเนาะครับ อ่อมต่อครับ ก็ตำตะไคร้นะครับ กับพริกครับ เพื่อว่าสิเอาไปอ่อมนะครับ ตำตะไคร้กับพริกดิบแหลกๆ เนาะครับ นี่ครับ ตำให้มันแหลกๆ เมนู สุดยอดเมนูครับมื้อนี้ นี่ครับ ตำแล้วก็มาใส่หม้อกับต่อเลยเนาะครับ นี่ครับ สดๆ เลยครับ ไต่งอมๆ เลยครับ ต่อ สดๆ จากรังเลยครับ นี่ครับ รอให้มันไฟเดือดนะครับ ไฟเดือดให้ลูกต่อมันสุกก่อนนะครับ ตัวต่อ ต่อสุก เราจั่งสิเอาผักลงนะครับ นี่ครับ ไฟฮ้อนเดือดเลยครับ ยอดเมนูครับ ทางนี้ก็ไปเอาย้อนว่ามันอยู่ใกล้ทางคนย่างคือกันนะครับ อยู่ป่ายางครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ ฟดแล้วครับ คนๆ จักหน่อยนะครับ เอาผักลงนะครับ ผักหอมครับ นี่ครับ หอม ปิดฝาจักหน่อยนะครับ ให้ผักหอม ส่วนผักหอมมันยุบจักหน่อยครับ เอาใบผักหอมครับ นี่ครับ ผักลงนะครับ สุดยอดเมนูเลยครับ อ่อมต่อนะครับ กินปีละครั้งนะครับ นี่ครับ อีสานบ้านเฮาครับ เมนูอ่อมต่อนะครับ คนๆ ผักยุบลงจักหน่อยเนาะครับ พอผักยุบลงจักหน่อยก็ถือว่าโอเคใช้ได้เนาะครับ พร้อมเสิร์ฟ นี่ครับ สุดยอดแล้วครับ ของแซ่บ สุดยอดเมนูนะครับ อ่อมต่อครับ แซ่บๆ ครับผม